สวัสดีค่ะ วันนี้อลินจะชวนทุกคนนะคะ มาทำขนมชั้นใบเตยค่ะ สูตรนี้บอกเลยว่านุ่มเหนียวหนึบหวานน้อย สำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานสูตรนี้ใช่เลย ลองทำดูค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีแป้งมันนะคะ แป้งเท้าใหญ่ม่อมค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ เกลือป่นค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำใบเตยค่ะ แล้วก็กะทิสำเร็จรูปนะคะ วันนี้อลินใช้น้ำกะทิสำเร็จรูปของอัมพวาค่ะ เราไปเริ่มทำขนมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเทน้ำกะทิใส่ลงไปในหม้อค่ะ ตอนนี้อลินยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการเคี่ยวตัวกะทินะคะ ให้ใช้ทัพพีนะคะ คนส่วนผสมไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะ เราจะรอให้กะทิเดือดปุดๆ แล้วปิดไฟได้เลยค่ะ ตั้งกะทิทิ้งไว้จนกระทั่งกะทิเริ่มเย็นตัวลงนะคะ ไม่ต้องรอให้กะทิเย็นสนิทก็ได้นะคะ ลองเอามือสัมผัสกับหม้อดูก็ได้นะคะ ถ้าสัมผัสหม้อแล้วรู้สึกว่าสามารถทนได้นะคะ ไม่ร้อนแล้ว รู้สึกว่าเออเริ่มอุ่นๆแล้วนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะใส่แป้งที่เตรียมไว้ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ เริ่มจากแป้งเท้ายายม่อมนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็แป้งมันนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใช้ตะกร้อมือนะคะ คนส่วนผสมจนกระทั่งแป้งละลายเข้ากันกับตัวน้ำกะทิค่ะ สำหรับแป้งเท้ายายม่อมนะคะ ก็จะละลายช้าที่สุดเลยค่ะ ให้คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งเท้ายายม่อมจะละลายค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะแบ่งแป้งออกเป็นสองส่วนค่ะ ปริมาณของแป้งที่เราจะนำมาผสมกับน้ำใบเตย จะน้อยกว่าแป้งอีกชามหนึ่งนะคะ พอผสมน้ำใบเตยแล้ว ปริมาณแป้งที่ได้ก็จะเท่าๆกันค่ะ วันนี้เราจะทำขนมชั้นใบเตยที่มีสองสีก็คือสีขาวแล้วก็สีเขียวสลับชั้นกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแต่งกลิ่นขนมชั้นด้วยกลิ่นใบเตยมะลิค่ะ อลินก็จะหยดกลิ่นลงไปนิดหน่อยนะคะ โดยจะใส่กลิ่นลงไปนะคะ ทั้งกับแป้งสีขาวแล้วก็แป้งสีเขียวค่ะ คือใส่ลงไปทั้งสองชามเลยนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เราจะนำขนมไปนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะนึ่งขนมนะคะ ให้นึ่งถาดให้ร้อนก่อนค่ะ จะช่วยทำให้ขนมไม่ติดพิมพ์นะคะ เมื่อถาดร้อนแล้วนะคะ เราจะเทแป้งชั้นแรกลงไปค่ะ อลินนึ่งสีเขียวก่อนเป็นชั้นแรกนะคะ เทแป้งลงไปแล้วให้เกลี่ยแป้งให้กระจายให้ทั่วพิมพ์ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะนึ่งด้วยไฟกลางค่อนไปทางแรงเป็นเวลา ห้า นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ให้เปิดฝาแล้วเทส่วนผสมสีขาวลงไปค่ะ แล้วก็เกลี่ยแป้งให้กระจายทั่วพิมพ์เหมือนเดิมนะคะ เราจะนึ่งแป้งสลับสีกันแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อนึ่งถึงชั้นที่สี่นะคะ ให้ปรับเวลาในการนึ่งเป็น เจ็ด นาทีค่ะ จากนั้นนะคะก็นึ่งต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งแป้งหมดนะคะ โดยในชั้นสุดท้าย อลินจะใช้เวลานึ่งนานประมาณ สิบ นาทีค่ะ ในการนึ่งขนมแต่ละชั้นนะคะ เมื่อเปิดฝาซึ้งออกมาแล้ว ให้ทำการเช็ดน้ำในฝานะคะ ให้แห้งก่อนนำไปปิดซึ้ง เพื่อนึ่งขนมในชั้นต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหยดลงไปบนตัวขนมชั้นของเราค่ะ สำหรับถาดที่ใช้นึ่งขนมนะคะ อลินใช้เป็นถาดขนาด สิบคูณสิบ นิ้วค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะนึ่งขนมชั้นได้เต็มถาดพอดีเลยค่ะ หลังจากนึ่งขนมเสร็จแล้วนะคะ เราจะวางขนมไว้ที่อุณหภูมิห้อง จนกระทั่งขนมเย็นตัวลงนะคะ จากนั้นก็จะทาด้วยน้ำมันพืชให้ทั่วหน้าขนมด้านบนเลยนะคะ น้ำมันนะคะจะช่วยทำให้ขนมชั้นเงา แล้วก็น่าทานมากขึ้นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะมาตัดขนมให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมค่ะ ถาดนี้อลินตัดขนมโดยการกะเอานะคะ ไม่ได้วัดขนาดเป๊ะๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ จะนำไปทำขายสูตรนี้ใช้ได้เลยนะคะ อร่อยค่ะ หวานน้อยนะคะ เนื้อขนมนุ่มหนึบนะคะ ลองทำดูนะคะ ถ้านำไปทำขายแล้ว ได้ผลเป็นอย่างไร อย่าลืมกลับมาเม้นบอกกันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อลินฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสนุกกับการทำอาหาร แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ